สวัสดีครับท่านผู้ชมผมลุงทุงแห่งช่องทุ่งพุทรา ตอนนี้ก็จะมาดูการทำงานของหนึ่งฤทัยครับ หลังจากที่ช่วงหนึ่งก็ติดตามดูการทำมาหากินของทีมงานครับหลังเลิกงาน ที่เขาใหญ่ครับหลังจากไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น ก็ไปทำงานรับงานปลูกดอกไม้ดูแลต้นไม้ทำสวนดอกไม้นะครับอยู่ที่เขาใหญ่ ตอนนี้ก็กำลังทำ เป็นแคมป์พักครับโอ้ทีมงานทำหลายอย่างเลยครับ กำลังสร้างแคมป์พักสำหรับต้อนรับนักท่องเที่ยว โอ้ก็เริ่มก่อสร้างไปแล้วก็บางส่วนก็ ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว บางส่วนก็กำลังก่อสร้างเพิ่มเติม บริเวณอำเภอปากช่อง เขาใหญ่นี่นะครับ ก็เป็นสถานที่ที่เรียกว่าเป็นที่ท่องเที่ยวที่กำลังนักท่องเที่ยวให้ความสนใจกันมากครับ ก็มีการก่อสร้างสถานที่ท่องเที่ยวทาง สวนดอกไม้ นะครับทางที่พักแล้วก็มีร้านอาหารโรงแรมเกิดขึ้นมากมาย อันนี้หนึ่งฤทัยนะครับก็กำลังก่อสร้าง นะครับ โอ้ดูรูปทรงครับอยู่ทางหลังนั่น ก็สวยงามครับนี่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวมีโอกาสกติท้ายทำมาให้ท่านผู้ชมได้ชม เพื่อเป็นทางเลือกให้กับท่านผู้ชม ดูบรรยากาศรอบๆครับ โอ้ยมีลำธารน้ำ ไหลเสาะริมเขาอยู่หลังแคมป์ โอ้ยบรรยากาศเป็นธรรมชาติมากเลยครับ ข้ามน้ำไปนั่นก็จะเป็น แมกไม้ป่าไม้โอ้ยร่มรื่น นี่ครับ วันนี้ช่างก่อสร้างครับโอ้ยมาแล้ว <laughs> อุยอายครับเซียนอุยอาย ตอนกลางวันนี่เป็นช่างก่อสร้าง แต่ตอนตกค่ำก็ต้องกลายเป็นนายพรานไปหาอาหารโอ้ลดค่าใช้จ่าย ในการซื้ออาหารนะครับก็เป็นวิถีชีวิตอย่างนี้แหละครับ คนทำมาหากินก็ต้องหากินได้ทุกอย่าง ถึงจะอยู่รอดในสมัยเศรษฐกิจทุกวันนี้ ตอนนี้ก็ลงมือผสมปูนเองเลย โอ้เครื่องจักรเครื่องกลชั้นดีเลยนี่ครับ แคมป์พักแคมป์นี้ชื่อว่าสวนน้องมิ้น รับหน้าที่ดำเนินการก่อสร้างโดยช่างทีมช่างผู้ชำนาญงาน พร้อมกับที่ได้ดูแลปลูกต้นไม้ปรับปรุงภูมิทัศน์กันต่อไปครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เขาสู่หน้าร้อนแล้ว อีกสักหน่อยก็จีนาฝนหน้าหนาว แต่ว่าบริเวณเขาใหญ่นี่ครับมันก็ น่าสนใจครับ ในหน้าร้อนๆอย่างนี้นี่ ถึงแม้จะอากาศร้อนอบอ้าวในพื้นที่ทั่วไปแต่ว่าแถวนี้ป่าไม้มันหลายครับ
อืมใส่นี่ดีดีกว่า
มีป่าไม้หลายทำให้เกิดมีความ เย็นร่มรื่นอยู่ตลอดเวลา โอ้ก็น่าพักมากเลยครับ เสร็จจากวาง งานวางการ ก็มาเที่ยวพักผ่อนกันตรงนี้แหละครับเป็นที่แห่งหนึ่งที่ กำลังเทปูนฐานรากครับโดยอุยอายโอ้ยวันนี้งานหนักเลย นักมีนักก็คิดดูหิวปูนครับจักนักมีนัก <laughs> ต้องเดินไปตักน้ำนู้นบนเนินเขานู่น ไกลก็ไกลแต่ว่าเดินขึ้นเขาอีกต่างหากโอ้ยนี่ครับแข็งแรงแข็งแรง โอ้สารพัดประโยชน์จริงๆไปไหนนี่มีอุยอายไปได้นี่โอ้ยมีอดตายครับ หากินนี่หมาน โอ้ยคนบางคนนี่หากินกับบางที่มันขึ้นอยู่กับความหมานครับ อุยอายนี่เขาเป็นคนหมานเวลาเขาจะทำมาหากินอะไรเขาจะรู้ทำเล หาหนูหาปลาหา โอ้ได้สารพัดแหละครับ ตอนนี้กำลังทำฐานรากครับ หนึ่งฤทัยก็เป็นคนคุมงานด้วยตัวเองเลย พาลูกทีมทำงาน ก็มาปักหลักอยู่นี่นานแล้วครับ เดี๋ยวการก่อสร้างแคมป์พักแห่งนี้ก็จะ ติดตามถ่ายทำมานำเสนอท่านผู้ชม เผื่อมีใครสนใจ เมื่อสร้างเสร็จแล้วอยากจะมาพักมาผ่อน อันนี้ก็ลืมถามไปว่า จะเสร็จเมื่อไร นี่ครับกำลังเท เขย่าเขย่าปูนให้มันเข้ากันนิดนึง แคมป์พักสวนน้องมินนะครับ ก็จะอยู่ที่บริเวณเขาใหญ่ครับ โอ้ก็จะแวดล้อมไปด้วยแมกไม้ สายธารนะครับมีพันธุ์ใหม่นานาพันธุ์ และอยู่บริเวณโอ้ยทิวเขาสวยงามมากครับ หลังจากก่อสร้างเสร็จแล้ว ก็จะเริ่มปลูกดอกไม้ประดับประดาให้มีความร่มรื่นสวยงามครับ หนึ่งฤทัยนี่ทีมงานเขาจะเชี่ยวชาญเรื่องการปลูกไม้ดอกครับ รับงานมาหลายสวนแล้วครับบริเวณเขาใหญ่นี่แหละ ท่านผู้ชมหลายคนหลายท่านที่ติดตามช่องนี้มาตลอด ก็จะเห็นผลงานของหนึ่งฤทัยครับ นี่ครับด้านหลังจะเป็นลำธารครับ โอ้ยน่าร่มรื่นน่ามาพักผ่อนมาเดินเล่น ลงเนินเขาไปนิดนึงข้างหลังก็เป็นภูเขา ข้างหน้าก็เป็นเนินเขาเนินเขารอบๆครับ เรียกว่าอยู่ในหุบเขาก็ว่าได้ ตอนนี้ก็พอจะเริ่มปลูก ต้นไม้ไปบางแล้ว นะครับ อันนี้กำลังทาสีกันสนิม <laughs> โดยช่างอุยอายว่าเป็นทางช่างปูนช่างเหล็ก ช่างใส่รายปลายสีเลยว่าไม่ใช่ใส่รายช่างปลายสีทาสี <laughs> ไปไหนหมดช่างนี่เห็นคนเดียว <laughs> ก็แยกย้ายกันทำงานครับกระจายกันทำงาน ก็มีหลายคนอยู่ทีมงาน อยู่ในหุบเขาที่ปากช่องนี่แหละครับ นี่ก็จะเป็นตัวเลือกของสถานที่พักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติแห่งใหม่ ที่น่าสนใจอีกแห่งหนึ่งครับ นะ ถ้าใครสนใจก็โทรติดต่อมาได้เดี๋ยวลุงถุงจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ ที่สวนมินมิน ภาษาแถวบ้านเรียกว่าน้องมินมิน มินมิน ชื่ออย่างเป็นทางการก็คือสวนน้องมิน นะครับ อันนี้ให้เห็นสภาพตั้งแต่เริ่มก่อสร้างเลยครับเนี่ย ตอนนี้กำลังเริ่มก่อสร้างก็ที่เปิดให้บริการนักท่องเที่ยวเร็วๆนี่แหละครับ เพราะนั้นใครสนใจ ก็สามารถโทรมาจองที่พักได้เลย นะครับ ก็มีบางส่วนนี่พร้อมที่จะให้บริการแล้วก็ จิทยอยเปิดให้บริการ นะครับแต่อยากให้ดีก็ อยากจะให้เสร็จ ช่วงดอกไม้งามพอดีแหละครับ นอกจากทำสถานที่ท่องเที่ยวที่พักแห่งนี้แล้ว ก็ยังมีพันธุ์ไม้ครับพันธุ์ไม้ พันธุ์ไม้ดอกสำหรับปลูกประดับสวนครับ อย่างเช่นพวกมะกะเร็ด พวกคัสเตอร์พวกสอยทองโอ้ยปลูกเพาะพันธุ์ไว้ขาย รวมทั้งรับ ปลูกดูแลให้เลยครับก็สามารถติดต่อได้ที่สวนน้องมิ้น ครับโอ้ยเอาทุกอย่างเลยนี่ เป็นตะรวยไหมนี่ <laughs> ทำยังไงยังจีรวยทำหลายอย่างปานนี้ก็เป็นวิธีทำมาหากินนะครับของทีมงานคุณภาพครับทีมงานสวนน้องมินเนี่ย รับงานมาหลายงานแล้ว ก็มีความเชี่ยวชาญไว้วางใจได้ครับ นี่ครับมาดูครับสภาพของแคมป์พักที่สร้างโอ้ยเสร็จสมบูรณ์แล้วครับเนี่ย สักหน่อยก็เปิดบริการได้อู้สวยงามมากครับสีสันอยู่กลาง ป่าไม้เลย กลางโอ้ย พืชพันธุ์ อุดมสมบูรณ์มากเลยครับ นี่ครับก็จะเห็นความร่มรื่นรอบๆบริเวณ นะครับ แล้วก็กำลังก่อสร้างอีกเท่าที่นับได้นี่สี่หลัง ก็มีหลายหลังครับก็จะทยอยก่อสร้างไปเรื่อยๆ เพื่อไว้บริการท่าน ผู้ชมท่านผู้ ที่ต้องการความพักผ่อนเป็นส่วนตัว กับบรรยากาศร่มรื่นท่ามกลางขุนเขาแมกไม้ นานาพันธุ์ สายธารหลังรินโอ้ เขาใหญ่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่ออยู่แล้วครับ ในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ นี่ครับก็เริ่มปลูกต้นไม้ เป็นไทรครับไทรเกาหลี เออเพื่อแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนของที่พัก ให้เวลาความรู้สึกของนักท่องเที่ยวที่ต้องการมาพักผ่อนจะได้รู้สึกเป็นเหมือนเหมือนกับพักอยู่บ้านพักเจ้าของครับ โอ้ยให้ความรู้สึกความเป็นส่วนตัวมากๆเลยกับที่พักแห่งนี้ ปลูกต้นไม้เป็นแนวรั้วสวยงาม ร่มรื่น นี่ครับบรรยากาศ การทำงานการเตรียมงาน ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้ครับที่สวนน้องมิ้น เบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า ห้า หก หนึ่ง เก้า แปด ห้า เก้า หกครับ อ่าก็จะมีทีมงานคอยรับ รับสาย ติดต่อสอบถามกันได้ว่าอยู่ที่ไหนยังไง นะครับ ค่าที่พัก ค่าสิ่งอำนวยความสะดวกเท่าไร หลังจากเสร็จงานแล้ว ตอนเย็นก็ ช่างอุ้ยก็จะกลายเป็นพรานอุ้ยอีกแหละ <laughs> ก็จะออกไปทำมาหากิน หาอาหารโอ้แถวนี้ก็จะมีพอมีอาหารตามธรรมชาติ ให้หาได้กินอยู่ก็ไม่ถึงกับเบียดเบียนธรรมชาติหรอกครับ อย่างหนูอย่างนี้มันก็เป็นศัตรูพืชอยู่แล้วที่มีอยู่มากมาย ชาติก็พอมี มีได้ถึงกับไปล่าสัตว์ป่าสงวนหรอก ก็เป็นวิธีการทำมาหากินของชาวโคราช สำหรับตอนนี้ลุงทุ่งกับทีมงานทุ่งพุทราก็ต้องขอลากันแล้ว ฝากกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการถ่ายทำนำเสนอกันต่อไป เอาไว้พบกันตอนหน้าฝาก ที่พักไว้ในดวงใจของท่านนักท่องเที่ยวทุกท่านที่อยากจะได้ความเป็นส่วนตัว สวัสดีครับ ที่เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคนความเป็นส่วนตัว
วันนี้
กับบรรยากาศร่มรื่นรอบๆ
หมายเดิมครับหมายเดิม
เรียกว่าอยู่ในหุบเขาก็ว่าได้โอ้บรรยากาศดีครับ กับบรรยากาศร่มรื่นรอบๆตอนนี้กำลังเทปูนโอ้ยเทปูนพูดผิด พักในบ้านจะพักเจ้าของครับ โอ้ยท่านผู้ชมหลายคนที่ติดตามชมชมทองนี้ก็ เหมือนกับพัก ควาย นี่ก็จะเป็น ตัวเลือกแห่งใหม่สถานที่แห่งใหม่